นะครับได้ยินเสียงสารพันครับด้านหน้านะครับรีบเลยนะครับรีบเลยอ่าตรงนี้สอยดาวของเรานะครับกำลังขมักเขม้นเลย โอ้โห เบอร์ใหญ่ก็ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ต้องกลัวนะครับของรางวัลเรามีมากมายนะพัดลมมีเป็นร้อยๆตัวเลยนะนะ เอาตักเลยครับตักเลย นะครับตักไข่ลุ้นโชควันนี้คืนที่สองนะครับคืนที่สองนะครับสำหรับพรุ่งนี้ นะใครรู้ตัวว่าขาดิ้นนะครับเราเจอกันนะครับย้อนยุคสำหรับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม เออเราวงย้อนยุคก็คืนสุดท้าย ออกอีกแล้วครับออกอีกแล้วหนึ่งสี่สามพัดลมโอ้โห ปะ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 ไปไงเป็นไงเป็นไง พัดลมออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว โอ้โห คุณพี่คุณพี่แบ่งกันคุณพี่ คุณพี่ <laughs> โอ้ยสับแค่สองร้อยพัดลมออกเลยนะโอ้